จะซื้อ20 บาทได้ยังไงอะ
ลูกค้ากินแล้วไม่จ่ายเงินอีกแล้วเหรอ
รับเพิ่มเถอะนะคะ ร้านพี่เนี่ยจะได้ดูแลลูกค้าทั่วถึงไง
ร้านเราอะได้เจ๊งแน่ วันนี้ลูกค้าเยอะจริง
พี่คะ ฉันขอซื้อก๋วยเตี๋ยวในราคา 20 บาทได้ไหมคะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกไม่เห็นหรือไงก๋วยเตี๋ยวของฉันเนี่ยชามละ49 บาทจะซื้อ20 บาทได้ยังไงอะ
พี่คะ งั้นฉันไม่เอาเนื้อหมู แล้วก็ไม่เอาผักค่ะ เอาแค่เส้นกับน้ำซุปพอ พี่ขายให้ฉันเถอะนะคะ 20 บาท
ไม่ได้หรอกแค่นี้เนี่ยฉันก็ขายราคาถูกแล้วที่อื่นนะขายแพงกว่านี้
งั้นฉันเอาแค่เส้นครึ่งเดียวพอค่ะ นะคะ
นี่เส้นครึ่งเดียวอ่ะฉันจะขายยังไงฉันขายไม่ถูกหรอกนะฉันไม่เคยขาย
แต่พี่คะ ฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะ ฉันไหว้ละค่ะ ขายฉันเถอะนะคะ ตอนนี้ฉันหิวข้าวมากเลยค่ะ นะคะ ขายฉันเถอะนะคะ นะคะ
งั้นก็ได้ไปนั่งรอก่อนละกัน
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะเอาก๋วยเตี๋ยวแค่20 บาทไม่เห็นป้ายเลยไง49เว้ยอ่ะก๋วยเตี๋ยวที่สั่งอ่ะได้ละ
แต่พี่คะ ฉันไม่ได้สั่งลูกชิ้นแล้วก็ผักนะคะ เพราะว่าไม่มีเงินจ่าย
เออฉันทำมาแล้วก็กินไปเถอะนะรีบกินเถอะเดี๋ยวเส้นอืดเนี่ยจะไม่อร่อยเอานะ
ค่ะ
งั้นมาอะไรวะเนี่ยไอ้ลูกค้าเลวกินแล้วหนีเหรอเห็นฉันไม่ว่างเนี่ยเอาใหญ่เลยนะโหแค่นี้ก็จะโกงกันอีกเนาะคนเรานี่นะ
นี่พี่อีกแล้วเหรอพี่ ลูกค้ากินแล้วไม่จ่ายเงินอีกแล้วเหรอ พี่ผมบอกพี่ตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าให้ดูแลลูกค้าดีๆอ่ะมัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้
งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะแกเนี่ยมาดูแลลูกค้าแล้วก็เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวส่วนพี่อะไปลวกเส้นเองถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วก็ร้านเราอะได้เจ๊งแน่
พี่อย่ามาโวยวายใส่ผมนะ
คิดเงินค่ะ
นั่นไปคิดเงินลูกค้าได้แล้ว
เออรู้แล้วนะของน้อง49 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
รอเงินทอนสักครู่นะคะนี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่คะร้านพี่เนี่ยรับสมัครพนักงานเพิ่มไหมคะ ฉันอยากสมัครนะคะ
ร้านเล็กๆแค่เนี้ยรับพนักงานเพิ่มไม่ได้หรอก
แต่พี่คะน้องชายของพี่เนี่ยลวกเส้นคนเดียวส่วนพี่ก็ต้องมาเสิร์ฟแล้วก็เก็บโต๊ะแล้วก็มาล้างจานอีกรับเพิ่มเถอะนะคะร้านพี่เนี่ยจะได้ดูแลลูกค้าทั่วถึงไงนะ
นี่ รับเพิ่มก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มกำไรเนี่ยก็ได้แค่นิดเดียวฉันไม่จ้างหรอกนะ
แต่ถ้าพี่รับเพิ่มเนี่ยพี่ก็จะได้ดูแลลูกค้าทั่วถึงยังไงคะแล้วร้านพี่เนี่ยก็จะขายดีมากๆด้วยนะ รับเถอะนะคะ
พี่หลิวครับก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับเรียกไปเสิร์ฟลูกค้าได้แล้วเร็วสิพี่
เออ มาฮอป
พี่คะ ถ้วยนี้เนี่ยล้างตรงไหนคะ ล้างตรงนู้นหรือเปล่าคะเดี๋ยวหนูเอาไปล้างให้ค่ะ
นี่ถ้าอย่ามาเซ้าซี้ฉันให้เสียเวลาเลยไปกลับเถอะฉันไม่รับหรอก
แต่พี่คะฉันอยากช่วยจริงๆนะนะคะ
เธอกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วใช่ไหมถ้าอิ่มอ่ะก็กลับบ้านเถอะนะเกะกะลูกค้าฉัน ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วค่ะขอโทษนะคะที่ทำให้รอนาน
พี่หลิวเอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟได้แล้วว่าแต่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เออรู้แล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าแต่ทำอะไรเนี่ย
มามามาโอ้ย รีบล้างชามเลย
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเช็ดโต๊ะให้ค่ะ ได้นะคะ
พี่เอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปส่งที่ตึกเวลาดีด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเก็บเงินเขามาด้วยอะ
แป๊บหนึ่งถ้วยชามเนี่ยพี่ยังไม่ล้างเลยล้างก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปให้เขาแล้วกัน
ให้ไวนะพี่เดี๋ยวลูกค้ารอนาน
เออเฮ้ย
พี่คะเดี๋ยวฉันเอาไปส่งให้ก็ได้ค่ะ
ไปส่งได้จริงเหรอแล้วรู้ที่ใช่ไหม
ได้สิคะฉันรู้ที่ค่ะ
ก็ได้ก็ได้อ่ะอย่าลืมเก็บเงินเข้ามาด้วยล่ะ
ได้ค่ะ พี่คะฉันส่งของเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วลูกค้าบอกว่าสั่งเพิ่มอีก1ถุงค่ะแล้วก็ไม่ต้องทอนเงินวันนี้เนี่ยลูกค้าให้ทิปมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ
โหดีเลยดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
ได้ค่ะ
คิดเงินครับ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ของคุณลูกค้า1ชาม49 บาทค่ะ
ได้ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวรอเงินทอนสักครู่นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องทอนครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่เงินค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อโอเค
ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องทอนนะคะ
หอม แกว่าผู้หญิงคนนั้นอะทำงานเป็นไงบ้าง โอเคไหม
โอเคนะครับพี่ช่วยงานเราได้เยอะเลย
เออ เข้าท่าแฮะ ดูสิ ขยันขันแข็งดี เอาดา มาพักก่อนเร็ว อยากกินอะไรก็มาทำมา
ไม่เป็นไรค่ะพี่แล้วอีกนิดเดียวเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ
เออเธอนามาพักก่อน มานี่เร็ว
ค่ะ
ดา พี่จะคุยเรื่องค่าแรงแล้วก็ ที่พี่จะรับเธอเข้าทำงานอะ
ถ้าเป็นค่าแรงเนี่ยไม่ต้องหรอกค่ะ แค่พี่ให้ดากินข้าวทุกมื้อ ให้ที่ซุกหัวนอน แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องจ่าย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ วันนี้พี่ให้เธอ400แล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
แต่พี่ลืมบอกไปนะพี่ไม่มีที่พักให้เธอหรอกนะ เพราะว่าพี่เองก็เช่าข้างนอกห้องเล็กๆเองอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวดาเนี่ยนอนเฝ้าในร้านก็ได้ค่ะ เอาเสื่อมาปูก็นอนได้แล้ว
เออ ถ้าคิดว่านอนได้ก็ตามใจแล้วกัน
ค่ะ
ดา เธอทำงานกับพี่มากี่เดือนแล้ว
ก็เดือนกว่าแล้วนะคะ
อ่านี่ เงินเดือนของเธอ รับไปสิ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
คือพี่กับน้องชายอ่ะได้คุยกันแล้วนะ ว่าจะให้เธออ่ะหยุดอาทิตย์ละวัน เธอจะได้ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนบ้างไง
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
อ๋อ ถ้าเธออยากกลับบ้านบอกพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้วันหยุดเพิ่ม
ดาคงกลับบ้านไม่ได้หรอกค่ะ ดาเป็นแค่เด็กกำพร้า ถูกหลอกให้มาทำงานที่ไม่ดี แต่ดีนะคะ ที่หนีออกมาได้ก่อน แล้วก็โชคดีมากๆ ที่มีพี่คอยช่วยดาไว้ ถ้าไม่งั้น ดาก็แย่เหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพี่อ่ะไม่ได้เธอมาช่วยก็คงแย่เหมือนกัน
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ดาไม่รู้ว่าจะตอบแทนพี่ยังไงดี
ไม่ต้องตอบแทนพี่หรอก ที่พี่รับเธอเข้าทำงาน เพราะความขยันและความซื่อสัตย์ของเธอ พี่อยากให้เธอรักษาความดีนี้ต่อไปนะ และพี่เชื่อว่าความขยันและความซื่อสัตย์ของเธอเนี่ย มันจะทำให้เธอได้ดีแน่นอน
ค่ะ พี่คะ เมื่อคืนดาฝันว่า ดามีครอบครัว เราทุกคน ได้มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน พี่รู้ไหมคะ ว่าดาดีใจมากเลยนะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง มันก็คงจะดีกว่านี้นะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหม ถ้าเธอไม่รังเกียจมาเป็นคนในครอบครัวพี่ไหม พี่เองอ่ะก็มีแค่น้องชาย พี่ก็อยากมีน้องสาวบ้าง
พี่พูดจริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่สาว
จ้ะ น้องสาว